โอ้ยรู้สึกว่า เลยมากี่วันแล้วนะจากวันงาน อ้าวเพิ่งวันเดียว แต่ว่า รู้สึกยังนอนไม่พออย่างแรง แบบว่าหาวบ่อยมากวันนี้ วันนี้ตื่นมา วันนี้ก็ไม่ได้ตื่นเร็วนะ ตื่นสายอยู่เหมือนกัน แล้วก็ แล้วก็ตื่นมาทำนู่นทำนี่ เตรียมตัวไปถ่ายงาน ถ่ายงานก็ถ่ายแบบแต่งหน้าแค่เนี้ย ไม่ได้ ตาเตอคิ้วเคิ้ว ไม่ตรงไม่แต่งไม่อะไร ดูคิ้ววันก่อนวันงานอะกันคิ้วเองแล้วเหมือนตอนนั้นมันเช้ามากอะแล้วง่วงอะ แล้วเหมือนเออมันผิดพลาดทางเทคนิคอะปึ้งเลย หายไปหมดหางคิ้ว อ้วนไม่คิดถึงคิดถึงอะไรโกหกไม่มาหากันเลยโกหกขี้จุเบเบขี้ตุจุตาลาลามาก มัมมัมเก่งมัมมัมเก่งมากคุณเซนเตอร์ มัมมัม แปลว่าอะไรอะกินเยอะเหรอ วันนี้พี่นอนฉ่ำมากหนูอยากนอนฉ่ำบ้างอะ สวัสดีครับสุดหล่อสวัสดีครับอ้วนสวัสดีทุกคนจริงๆว่าจะ หาเวลามาไลฟ์คุยกับทุกคนนานๆแต่ไม่เป็นไรวันนี้เรามาเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนไหนๆเราก็ มีเวลาก่อนเที่ยงคืนประมาณยี่สิบนาที ทุกคนเป็นยังไงบ้าง หลังจากประกาศผลคือจริงๆมีเรื่องให้ recap เยอะมากมีงานคอนเสิร์ตแล้วก็มี งาน จี อี ใช่ไหมล่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรก่อนดีไม่รู้จะพูดอะไรก่อนดี ชอบคนใส่หมวกมากเหรออืม มันจะมีอยู่คนนึงนะคะที่ชอบใส่หมวก แต่ไม่ใช่หนูหรอก หนูรู้ ว่าพี่หมายถึงใคร วันนี้หล่อจัง <laughs> หล่อแค่วันนี้เหรอคะ ชอบคนใส่หมวกเหมือนกัน <laughs> เก็บทรงหน่อยไอ้หนู ชอบตอนวิ่งแว้นแว้นออกไปอะคือเอาจริงป่ะ ตอนที่รู้ว่าเป็นชื่อตัวเองใช่ไหม คือตอนที่เขาบอกที่เขาพูดว่าเอิญอะคือหนูไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้ว นอกจากเสียงกรี๊ด เสียงกรี๊ดมัน แล้วก็คือนอกจากเป็นเสียงกรี๊ดแล้วคือหูหนูมันก็เบลอสมองเบลอมากเพราะว่าเฮ้ยมันใช่เราปะวะ แต่ใดๆคือเพื่อนๆน้องๆฮูปน้องฮูปหันมาแล้วก็แบบว่าเฮ้ย น่าจะเป็นชื่อเราละ น้องๆหลายๆคนหันไปข้างหลังเออ อาจจะเป็นชื่อเราเราก็โอเค stand up please แต่เราก็ stand up พร้อมแวนพร้อมเงี้ยเลย เอาจริงป่ะ คือใครจะไปคิดว่า เราจะได้จะได้เป็น center เพลงนี้จริงๆอ่ะทุกคน เอาจริงเพลงนี้หนูตั้งใจเลือกมาก เอาจริงทุกเพลงที่หนูเลือกมาสามลำดับ หนูตั้งใจเลือกมาก หนูฟัง หนูฟังทั้งแบบ ฟังทั้ง เอ เค บี เอ็น เอ็ม บี ทั้งทุกแบบฟังหลายเพลงมาก ดีใจด้วยนะคะพี่ ขอบคุณนะไอเด็ก เลิศมาก center อะคุณ จริง แล้วเราคือ <laughs> คืองงอะคือแบบไม่กล้าคิดไม่กล้าหวังว่า คือเอาจริงหนูอะตอนแรกๆที่หนูรู้ว่าหนูได้เป็น center Green Flash ใช่ไหม หนูเคยบอกทุกคนป้าว่าหนูคิดว่า หลังจากนี้ก็คงไม่ได้มีโอกาสได้เป็น center แล้วแหละ คงแบบก็ก็เคยเป็น center เพลงรองแล้ว แล้วก็โอเค เคยเป็น center เพลงหลักแล้ว เออ เราก็คิดว่า เออ หลังจากนี้เขาก็คงจะแบบกระจายโอกาสไปให้คนอื่นๆ คงไม่ได้เป็น center แล้ว แต่ไม่คิดไม่ฝัน beatbox เห็นนะคนแซวบอกว่าทุกคนดีใจหมดแล้วพี่ Earn beatbox ทำไม คือไม่ได้ beatbox คือเราแบบ คือในหัวมันแบบอ๋อหอในหัวมันอ๋อหอ มันเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไง มันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรอ คือไม่อยากจะเชื่อไม่อยากจะคิดไม่อยากจะฝันว่า เฮ้ย เราจะได้เป็น center อีกครั้งในเพลงที่เราเลือกเองกับมือ คือทุกคนเก่งมาก คือจริงๆนะ ทุกคนเก่งมากแบบ เก่งมากแบบเนี้ย เก่งมากแบบมอบเยี่ยมอะ เก่งมากจริงๆอะ คือไม่ คือ คือหนูอะ ตอนแรกอะหนูไม่คิดว่า ไม่คิดว่าเราจะมาไกลขนาดนี้ จริงๆนะ หนูไม่คิดว่าเราจะมาไกลขนาดนี้มากๆ คือนี่มันไกลมากมากๆ ถึงแม้ ถึงแม้ว่าใน ในใบสมัครหนูจะเขียนว่าคามิเซเว่นอะ แต่คือหนูอะก็ไม่กล้าคิดว่ามันจะมีวันนั้นจริงๆหรอก คือหนูแบบ เป็นความฝัน มันเป็นความฝันเป็นสิ่งหนึ่งที่เออเราอยาก เราอยากเขียนในใบสมัครว่าเออจริงๆแล้วเราอยากเป็นนะคามิเซเว่นแต่ก็ไม่กล้าคิดไม่กล้าฝันว่ามันจะมีวันนั้นหรอก แต่ว่าการที่เรามาอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ยมันเกินฝันอะหนูก็ไม่กล้าฝันเหมือนกันว่าหนูจะได้เป็น center อีกครั้งในเพลงที่หนูเลือกเองโดยที่แฟนคลับ ส่งเรามาอยู่ในตำแหน่งนี้อะ คือไม่คิดว่ามอไซค์คันนั้นที่เราก้าวขึ้นมาแล้วเราหมั่นเติมน้ำมันมันทุกวันในตลอดระยะเวลา สองสามเดือนอะ คือมันจะมาจอดที่ตำแหน่งสิบสามอะมันจะมาจอดที่ตำแหน่ง center อะ คือแบบ มันเป็นอย่างนั้นเป็นจริงๆหรอ คือตอนนี้ทุกวันนี้ตอนนี้ยังมีคำถามว่าเฮ้ยจริงปะเนี่ย ทำไมทุกคนเก่งขนาดนั้นน่ะ คือทุกคนเก่งมากคือหนึ่งเลยนะ คือจะบอกว่ามันมาด้วยความสามารถของเรา พวกเราทุกคนล้วนๆก็อาจจะเป็นประมาณประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันมาจากความสามารถของพวกเรา อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะมาด้วยด้วยโชคด้วยลาภด้วยดวง น้ำมาเต็มถังแนวพร้อมซิ่ง ถูก คือแบบ คือแบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาจาก ความสามารถของพวกเราล้วนๆ ส่วนอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ คือเราก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะว่าเราโหวตไปเนี่ย เราจะไปหยุดที่ตำแหน่งไหน ไม่รู้ว่าตำแหน่ง ก่อนหน้านี้ไลฟ์อยู่เจ้า ตำแหน่งก่อนหน้านี้ หรือว่าตำแหน่งบนไปกว่านี้จะเป็นจะคะแนนเท่าไหร่อะไรแบบนี้ใช่ปะ คือแบบ เก่งอ่ะ มาดึกจัง วันนี้ไปถ่ายงานมาค่ะ แล้วกลับบ้านมาก็หลับสลบปุ๋ยเลย ปีนี้โหดมาก จริง ปีนี้โหดมาก มันเป็นพอดีมากๆจริงๆ เก่งสุดๆ ใช่ คือทุกคนคิดไหม ทุกคนมีความคิดความอะไรไหม ว่าเราจะได้เป็น center แล้วเราจะมาหยุดที่ตำแหน่งสิบสาม ทุกคนมีความคิดนี้ปะ แต่หนูไม่มีความคิดนี้เลย หนูไม่มีความคิดนี้ว่าแบบ เราจะมาอยู่ตรงนี้ คือหนู นี่บอกจากการคาดเดาของตัวเองว่า ตอนแรกหนูคิดไว้ว่า เฮ้ย น่าจะประมาณ ดูจากทรงแล้ว น่าจะประมาณ ปลายปลาย under ไม่ก็ต้นต้นใน girl feel feel อะไรแบบนี้
อืม
feel feel นะ ไม่ใช่ว่าหนูไม่เชื่อมั่นในตัวทุกคน แต่ว่าเรามันโนมันเหนือกไปว่าเออ น่าจะประมาณนี้แหละอะไรประมาณเนี้ย เออ แต่ว่าตอนนี้เรามาไกลจนถึงแบบว่า เฮ้ย center under เลยนะ เอาดีๆ แล้วอีกนิดเดียวเราก็จะขึ้นไปเซมแล้ว ซึ่งแบบ เฮ้ย มาโคตรไกลอ่ะ มาแบบไกลโคตรอ่ะ พวกเราเก่งอ่ะ จริง ทุกคนเก่งมากมาก มาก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  มากมากๆแบบสุดๆอะค่ะ หนูกินซูชิ Angry Bird ไปนะ เดี๋ยวพี่ไปกินโอมากาเสะเอง
อืมอืม
ขอกินด้วยได้ไหมล่ะโอมากาเสะอยากกินที่ไทยก็ได้ไม่ต้องกินที่ญี่ปุ่นก็ได้ เอาจริงเอาจริงไปไปขอกินหน่อย อะไรอะส้มเหรอ
อืม
มีองุ่นปะ
อืมเอาหมดหมด
คือจริงๆถ้ากิน กินที่ไปที่ญี่ปุ่นใช่ไหมก็ไม่รู้ว่าจะได้กินไหมโอมากาเสะอะเอาดีๆเสียใจไหมไม่ได้ไปญี่ปุ่น เอาจริงๆก็ไม่ได้เสียใจแต่ว่ามันมีความดีคนละแบบ ความเขาเรียกว่าอะไร มันมีความดีคนละแบบอะถ้าสมมติว่าได้ติดเซมใช่ไหมคะ มันก็โอเค เป็นอะไรใหม่ๆ ในการ ในการเขาเรียกว่าอะไรอะ ในการในการ ในการทำกิจกรรมเนี้ยเป็นอะไรใหม่ๆ ก็คือได้ไปญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ใช่ปะ ซึ่งก็เป็นอะไรใหม่ๆดี แต่ว่าพอได้ไม่ได้ไม่ได้ติดเซมแล้ว แต่ว่าได้เป็นถึง center อะทุกคน ซึ่งหนูรู้สึกว่า หนูไม่เสียใจเลยอะอยู่ตำแหน่งตำแหน่งนี้ก็ดี ถ้าติดเซมก็ดี มันแบบ ได้เป็น center ได้มีเพลงเป็นของตัวเองใช่ไหม แล้วก็ เป็นเพลงที่เราเลือกอะแล้วก็เป็นตำแหน่งที่แฟนคลับส่งมา ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ oh my goodness บนคือหนูรู้สึกว่ามันไม่ง่ายเลยนะที่ใครสักคนหนึ่งจะได้ จะได้มาอยู่ตำแหน่งนี้โดยที่แบบมีเพลงที่ตัวเองเลือก มี เข้าใจปะ เข้าใจปะพูดไม่รู้เรื่องอะ หืม ไม่อร่อย องุ่นอร่อยกว่า
องุ่นอร่อยกว่า
อืม ทุกครั้งที่มีคำว่า บี ที คือลุ้นมาก ถูกต้อง ทุกครั้งที่มีคำว่า บี ที หนู หนูหันไปมองหน้าแฟนคลับ หันไปมองหน้าแม่แม่ พร้อมยัง ใช่ยัง ถึงเวลาของเราหรือยัง คือตั้งแต่ตำดับอันดับไหนไม่รู้อะ บี ที ทีม ทีมอะไรนะ บี ทรี ใช่ไหม
บี
เราก็แบบ
ทีมบีทรี
ใช่ยัง เอายัง คือแบบ คือมันพอ พอตอนแรกก็ อุ๊ย ไม่ใช่ชื่อเราสักที แล้วมันเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ มันเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ พอเหลือสี่อันดับสุดท้ายในเพลงอัน เอ้ย ในเพลง Under ใช่ไหมคะ ตอนแรกก็แบบ เฮ้ย มันเริ่มสูงไปแล้ว มันเริ่มสูงจน จนหวั่นใจว่า เฮ้ย หรือไม่มีชื่อเราตั้งแต่แรก หรือตั้งแต่แรกมันไม่มีชื่อเราวะ แล้วก็ อุ้ย ก็เริ่ม เริ่มกลัว แต่ว่าไม่ เราเชื่อมั่นในตัวทุกคน กี่ กี่รอบที่ประกาศ แล้วหันหน้าไปมอง จนแบบ จนประกาศอันดับที่ ที่รองมาจาก รองมาจาก center ใช่ไหมคะ อันดับที่สิบสี่ใช่ไหม แล้วเขาก็ประกาศ ซี จี เอ็ม แล้วหนูก็ เฮ้ย เฮ้ย หรือไม่มีชื่อเราวะ แต่ถ้าเป็นชื่อเรา จะได้เป็น center เลยเหรอ บ้าน่ะ ผีหลอก เราจะได้เป็นถึง center เลยเหรอว่างั้น ก็ไม่กล้าคิด เอาจริงไม่กล้าคิด คือไม่กล้าคิดว่าเราจะ เราจะได้เป็น center หรือไม่กล้าคิดว่า อุ๊ย ถ้าไม่มีชื่อเราตอนที่เป็น center เนี้ย เฮ้ย เราจะติดเซมเหรอ เราจะได้ไปกินโอมากาเสะที่ญี่ปุ่นเหรอ แล้วก็ไม่กล้าคิด หรือว่าไม่มีชื่อเราเลย เฮ้ย มันเป็นอย่างนั้นยังไง ยังไงกันแน่ ตอนนั้นนั่งสับสน นั่งสับสนว่าแบบ จับเก้าอี้ละ ว่าแบบ เฮ้ย หรือไม่ได้ลุกวะ หรือเราไม่ได้ลุก หรือยังไง แต่เตรียมลุกแล้วนะ เตรียมแว้นเลย ไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะได้แว้นจากเก้าอี้ไปถึงจุดที่ยืนพูดสปีด แล้วตอนนั้นคือทำอะไรไปไม่รู้ตัวนะ เอาดีๆ อยู่ๆก็แว้น อยู่ๆก็แบบแว้นไปเลย งงเลยอะ สงสารนานาเลย เห็นนะทุกคน เห็นที่ทุกคนลงเป็นมีมอะ หนูอายคนนะ จริงๆแล้วไม่ ไม่ได้เป็นคนแบบนั้น แต่ว่าตอนนั้นมันสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแบบอะดรีนาลีนมันหลั่งอะ กลัวเมื่อยให้นั่งนานหน่อย คือจริงๆไม่คิดไม่ฝันอะ คือแบบ เพ้อปะ หรือเพ้ออยู่ คือตอนแรกอะ ตอนประกาศสี่อันดับใช่ปะ หนูใจแป้วแล้วว่า เฮ้ย เก่งไปปะ ถ้าขึ้นไปสูงกว่านี้เก่งไปปะคุณแม่ แบบแฟนคลับเราเลิศไปปะ ถ้าเราขึ้นไปสูง คือแบบ คือจะบวชให้แล้วนะ อีกนิดนึง จากที่บอกจะตัดผมให้ก็จะโกนหัวให้เลย ไม่คิดไม่ฝันนะ เอาดีๆ โอ้โห ข้าวฟ่างบอกปวดหลังรอละ ถ้าเต้นไม่ฟาง ไม่เป็นไร เต้นอันไหนก็ปวดหลังหมด หนูยังจะลุกอย่างเดียวใช่คือแบบว่าคือหันหน้าไปแล้วก็ มาสักพักแฟนคลับเริ่มกอดกันเริ่มหยิบทิชชู่ขึ้นมาซับ แล้วหนูก็เฮ้ย เฮ้ยหยิบทิชชู่ขึ้นมาแบบนี้ หรือจริงๆไม่มีชื่อเราเขาเลยร้องไห้ หรือเปล่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ใครก็ได้ช่วย spoil หนูก่อนนะทีหลังนะ spoil ก่อนว่าเออเราจะไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอะ โหอันนี้ไม่ได้ตั้งตัวเกิน แรงมาก เซอร์ไพรส์ไงเซอร์ไพรส์ไปไหม มันเซอร์ไพรส์มากเลยนะคุณแม่ คือคุณแม่คิดคุณแม่ฝันไหมว่าเราจะได้เป็น center หรือคุณแม่คิดมาแล้วว่า โหวตเท่านี้แหละ center อะไรอย่างงี้ปะ คือหนูอะ เริ่มหวั่นใจแล้วหนูว่า หันไปสะกิดหูว่าเฮ้ย หรือไม่มีชื่อพี่วะ อู อืมน่ะเขาประชุมกันอยู่พี่เนี่ย พี่น้องๆก็เชียร์เธอด้วยนี่ ขอบคุณทุกแรงเชียร์จากทุกภาคส่วน ทุกตำบล ทุกอำเภอ ทุกจังหวัด ทุกประเทศที่ส่งมา ถึงน้อง Earn คนนี้นะคะ ขอบคุณอย่างแรง พี่คิดไว้อยู่แล้วว่ามันจะได้ center เรามันเลิศ เฮ้ยจริงเหรอ ทุกคนคิดอย่างนั้นจริงเหรอ คือหนูไม่กล้าคิดอะไอ้ ดีใจด้วยนะคุณ center ขอบคุณครับ รอติดตามเพลงด้วยนะ บอกเลยว่าเพลงเนี้ย ใหม่ๆมาก อะไรใหม่ๆมาก พี่นอนอเชียร์สุดใจอะบอกเลย จริงเหรอ ทุกคนรู้ได้ไง น้องฮูแฟนคลับโนหนึ่งมาก <laughs> ถูก เอาจริงไม่ใช่แค่น้องฮูปหลายคนมากที่เป็นแฟนคลับ ของแฟนคลับหนูอีกทีหนึ่ง คือเลิศนะเอาดีๆคือเราเนี่ยเป็นสาวอันหนึ่งใช่ปะ เฮ้ย
ขอโทษขอโทษขอโทษว่าละก็เลยรีบออก
เราเป็นไอ้ทุกคนได้ยินเสียงหนูปะ
โอ๊ยขอโทษนะ
คือเราเป็นไอดอลสาวท่านหนึ่งแล้วไอดอลสาวท่านหนึ่งเนี่ยมีแฟนคลับ หลังจากนั้นแฟนคลับของเราดันมีแฟนคลับอีกทีหนึ่งเป็นไอดอล เฮ้ยนี่มันโลกนี้มันเกิดอะไรขึ้น คือแผ่นดินถึงกับต้องไหวเลยทีเดียว เดินเดินจริงเดินไปไหนมีแต่แฟนคลับทักเขินไปหมดเฮ้ยคือเอาจริงๆอะแฟนคลับของแฟนคลับอีกทีหนึ่งอะมันเป็นอย่างนั้นได้หรอ แล้วเวลาหนูเวลาหนูไปงานหรืออะไรอย่างงี้ใช่ปะ ทุกคน member ก็ แฟนคลับพี่ Earn อย่างงี้ กึกก้องเกรียงไกร คือรัก คืออย่างนี้เลยคือเอาอย่างนี้เลย ขอบคุณทุกคนที่ <laughs> ที่แปลก <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นขอบคุณทุกคนที่น่ารักนะ เอาจริงก็ คือแฟนคลับของหนูทุกคนนะไม่ได้เป็นกลุ่มเป็นอะไรทุกคนใครที่ไม่ได้ไอ้นี่อย่าอย่าน้อยใจนะ เรียกไม่ทันแล้ว แปลกมันโอชิครับ คือเอาจริงๆหนูเคยได้ยินเหมือนกันนะว่าแบบว่าถ้า member เป็นแบบไหนแฟนคลับก็จะเป็นแบบนั้น จริงเหรอ หนูเคยได้ยินแต่อะไรนะเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เลี้ยงวัวให้ดูแม่ อะไรนะออย อุ๊ย <laughs> เลี้ยงเลี้ยงควายให้ดูแม่
ไม่ใช่
อะไรวะที่มันเป็นคำสุภาษิตอะ
อะไร
เลี้ยงเสือให้ดูหางอะไรนั่นอะ
เออเออเลี้ยง
เออประมาณนั้นอะ
ควาย เลี้ยงควายอะไรกัน
คือเหมือนประมาณว่าเออแม่เราเป็นแบบไหนเราก็จะเป็นแบบนั้นอะไร feel feel อะ <laughs> เอาเหอะ <laughs> แฟนคลับสวยค่ะถูก มีทั้งสวยทั้งหล่อทั้งเท่ทั้งอะไรทั้งเลิศ ดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่
ไม่ใช่ เลี้ยงงูให้ดูหางเลี้ยงเลี้ยงนางให้ดูแม่
ใช่เหรอนี่แฟนคลับบอกว่า ดูช้างให้ดูหางดูงางให้ดูแม่ หรือว่าสุภาษิตบ้านเรามันมีหลากหลายแล้วแต่ภูมิภาค นั่นแหละ คือทุกคนเก่งแล้วก็เลิศมาก คือเอาจริงๆถ้าพูดเนี้ย พูดกี่เดือนกี่ชาติถึงจะหมด
เที่ยงคืน
เออเที่ยงคืนห้านาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะแยกย้ายแล้วนะ มันเลยเวลาก่อนไหมไม่งั้นเราจะโดน ไม่งั้นเราจะโดน ขอบคุณทุกคนที่แวะมาคุยกันวันนี้ เดี๋ยวจะหาวันมาไลฟ์อีก ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะ ใครที่ยังไม่ฟังเพลงที่หนูเลือกไปลองฟังดูก่อน ฟังครั้งแรกอาจจะแบบ เฮ้ย ใหม่มาก คือเอาจริงเพลงนี้ที่หนูเลือกมาหนูกลัวทุกคนเข้าไม่ถึงเหมือนกัน แบบว่า คือแฟนคลับเราใช่ป่ะ ก็แบบว่าจะเป็นสไตล์เพลงน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย แต่เพลงเนี้ยมันเป็นเพลงที่แบบออกแนวร็อกหน่อย ซึ่งเอาจริงหนูเลือกมาเพราะหนึ่งมันเป็นแบบ feel ที่หนูชอบ เป็นสไตล์ที่หนูชอบ แล้วก็สองคือมันยังไม่เคยมีใน โฟร์ตี้เอท Thailand ก็เลยอยากให้เราได้มีเพลงอะไรแบบใหม่ๆหน่อย เออ นั่นแหละ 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 ไปฟังแล้วชอบดนตรีมากโคตรเท่เลย จริง มันเท่อะ นั่นแหละ จริงๆหนูชอบทั้งสามเพลงที่หนูเลือกเลย เพลงออกได้ยังแฟนชานส์พร้อมแล้ว ลด คือเอาจริงๆนะ แฟนชานส์ของ Green Fat อะ มันมา มันมาจากพวกเราใช่ปะ อันนี้ก็ไม่อยากจะ take credit หรืออะไรหรอก แต่ว่า ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ คิดแฟนชานขึ้นมา ซึ่งมันน่ารักมากๆ อืม เป็นเรื่องราวใหม่ๆ เป็นอะไรใหม่ๆ เอ็น เอ็ม บี หมดเลย ถูก รู้สึกว่าหนูอะถูกชะตากับ เอ็น เอ็ม บี นัมบะเท่านั้น นัมบะดิวะ อย่างเงี้ย นั่นแหละ นั่นแหละ โอเค ประมาณนั้น ประมาณนั้น เดี๋ยวไว้หาวันมาเมาส์อีกนะ รู้สึกว่าวันนี้ยังไม่มากพอ ส่วนวันนี้เราต้องแยกย้ายกันไปนอนแล้ว ขอบคุณมากๆสำหรับตำแหน่ง สิบสาม ที่พวกเรา แว้นกันมาไกลถึงขนาดนี้นะคะ ไม่คิดไม่ฝันจริงๆ บอกตรงๆ แล้วก็ขอบคุณมากๆ ใครยังไม่ดูน้องรูเมอร์นะคะ อย่าไปลืมไปดูนะเด้อ ลงใน TikTok แล้วด้วยเด้อ ไปเม้นให้หน่อย ไม่มีคนเม้นเลย เม้นให้หน่อยช่วยกันทำมาหากินหน่อย แอปแอปก็ได้ หน้าม้าหน้าม้าอะไรอย่างเงี้ยอ้วน อย่าลืมนะ ตอนนี้คนดูสองร้อยกว่า ก็อย่าลืมไปเม้นให้มันได้สองร้อยเม้นเด้อ เพิ่มยอดหน่อย เพิ่มยอด ขอบคุณทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ต้อง จูดไนท์แหละ บ๊ายบาย เม้นแล้วสุดหล่อแบบนี้เลย เลิศ ใช้ชีวิตให้สนุกนะ คิดถึงมาก คิดถึงเหมือนกันครับ บ๊ายบาย